ไม่ต้องกลัวหรอก ต้องเจ้าลูก ลูกมันก็กินน้อยเกิน
โอ้ ลูกไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
โอ้หน้าหนาวปีนี้หนอนเต็มเลย เอาเขาไปเก็บไว้ที่เดิมนะลูกนะเขากินอะไรเป็นอาหารเนี่ย
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้ค่ะ
อ๋อกินได้ไหมอิ่มแล้วเขาจะมาออกมาเป็นอะไร
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อค่ะ
อ๋ออ๋อมีผีเสื้อด้วยเนาะ โอเค ขอให้หนูมีความสุขนะกับธรรมชาตินะลูกนะเอาเขาไปไว้ที่เดิมลูกอ่ะ โอเค
นี่ค่ะ บนต้นนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
หนอนค่ะ
ถ้าทุกคนคิดว่ามีหนอนนะคะช่วย
ลูกไม่กลัวเหรอ
มากค่ะ
คอมเมนต์มาใต้ล่างเพจของเราค่ะ
ทำไมลูกถึงไม่กลัวตัวมันใหญ่นะ
อ๋อตัวนี้ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ค่ะตัว
ไม่กัดค่ะ
นะลูกรู้ได้ไงมันไม่กัดลูก
จะรู้
มันเป็นหนอนค่ะ
มันเป็นหนอน มันโตขึ้นจะเป็นอะไรอ่ะหนอนตัวเนี้ย
ผีเสื้อค่ะ
อ๋อเป็นหนอนผีเสื้อ อ๋อ
หนอนค่ะ
เดี๋ยวจับเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มีหนอนกี่ตัวค่ะ ตัวที่หนึ่ง นี่ค่ะ ส่วนตัวที่สอง อยู่บน ตัวที่สามทุกคนอาจจะเห็นนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่สี่
นี่ค่ะ ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าก็อยู่ตรงนู้น
ดูแล้วประมาณกี่ตัวละลูกในสวนเรา
น่าจะ100 ตัว
น่าจะประมาณเกือบเป็น100ตัวเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย แล้วใบไม้เราจะเหลือไหมเนี่ยลูก
ไม่เหลือค่ะ
ขนาดตรงนี้ยังไม่เหลือค่ะ
<laughs> คือหมดเลย
แต่มีตัวหนึ่งนะคะที่จะกลายเป็นผีเสื้ออยู่
สนุกไหม ฮะ อ๋อสนุกไหม
นี่ค่ะ
กับสวนหลังบ้านเราหน้าบ้านเรา ที่มีหนอนเยอะแยะอย่างนี้ให้ลูกดู
อ่ะแล้วหนอนตัวที่เราเจอเมื่อคืนก็